นี่คือสิ่งที่น้องต้องจำได้ เรื่องรูปร่างของเส้นเลือดแล้วก็ห้อง ชื่อทั้งหมดที่น้องเรียนเมื่อกี้มันจะถูกยัดใส่ไปตรงนี้ขวาบนซ้าย ล่างขวาล่าง ล่างซ้าย นะหัวใจจะหมุนซ้ายนิดๆแล้วก็ปัดชี้ทางซ้าย ซึ่งตรงนี้คือหัวใจสำคัญมาก เพราะถ้าน้องเอาหัวใจด้านหลังมาดูถ้ามองหัวใจด้านหลัง นี่คือมองหัวใจด้านหน้าถูกปะถ้ามองตรงด้านหน้านี่คือฝั่งซ้าย นี่ฝั่งขวานี่คือน้องนอนหงาย แต่ต้องให้นอนคว่ำหัวใจมันชี้ทางไหน ชี้ทางนี้ ถูกปะไม่ใช่ดูรูปเนี่ย posterior view ของ heart เงี้ยถ้าเราหัวใจด้านหลังลูก หัวใจด้านหลังชี้ยังไง เห็นนะ อันนี้เป็นฝั่งอะไรละ ฝั่งซ้ายแทน นี่จะเป็นฝั่งฝั่งขวาแทนสำคัญมากต้องดูให้เป็นนะฮะแล้วเรื่องที่เป็น basic พอน้องเป็นหมอสูงๆขึ้นไปอะค่ะน้องปัจจุบันเรามีเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ เครื่อง PET scan ถูกปะใช้สแกนหัวใจเห็นละเอียดยิบเลยนะสำคัญมากคือต้องดูซ้ายขวาให้เป็นนะฮะอย่างปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะทีมเนี่ยเขาเรียก เอ็ม อาร์ ไอ นะเป็นเครื่องอุโมงค์แม่เหล็กนะคะมันจะเห็นทุกอย่างอย่างละเอียดมาก โดยการใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะสแกนภาพของเราแบบละเอียด แยกชิ้นส่วนภายในเป็นชิ้นๆเลย นะฮะซึ่งมันใช้ประโยชน์แบบมากอ่ะในการวินิจฉัยโรค นะฮะวินิจฉัยโรครักษาโรคและทุกๆอย่างเลยนะฮะนะอ่าอย่างที่เจอนะฮะ เอ็ม ไอ Heart เนี่ย นึกออกปะมันละเอียดเจอให้ว่าน้องเห็นถึงลิ้นได้อะ ลิ้นที่เคยเป็นแผ่นบางๆอะ ที่กั้นออกไปบนล่างฮะมันเห็นได้เลยด้วยลิ้นนี่กล้ามเนื้อหัวใจนี่คือลิ้น โอเคปะมันเห็นทุกอย่างจริงแต่คีย์สำคัญคือน้องต้องแยกให้ออกนี่คือซ้ายหรือหรือขวา เป็นมุมมองจากด้านหลังหรือด้านหน้าหรือด้านล่างขึ้นบน เข้าใจความหมายไหมงั้นซ้ายขวาจึงสำคัญมากเวลามองภาพฉายเอ็กซเรย์ อันนี้คือภาพ โฟร์ ดี นะ เห็นการไหลเวียนของเลือดไหมเนี่ยสีฟ้าคือเลือดไหล ในหัวใจ เนี่ยเลือดเส้นเลือดไหลเห็นกระแสเลือดพุ่งมาไหม นี่คือเอออตา นะคะเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะนี่คือใช้เครื่องเนี้ย เอ็ม อาร์ เนี่ยดูนะฮะแต่คีย์สำคัญคือน้องต้องแยกให้ได้ว่าซ้ายขวา โอเคปะนะฮะอันดับแรกเลยซ้ายก่อนชี้ตรงไหนคือปลายฟาง ซ้าย นะคะอ่ะนี่มาดูแนวกันมันจะมีห้องเนี่ยสี่ห้องตรงนี้ นะ สอง นะคะ สาม แล้วก็สี่ อ่ะสี่ห้อง ก็เดาได้ใช่ปะบนขวาบนซ้ายล่างขวาล่างล่างซ้าย โอเคปะ ดูออกไหม ดูออกปะ นะฮะก็จะแบ่งคอมพาร์ตเป็นสี่ห้องพอน้องเห็นปลายปุ๊บเอาแต่เอาผนังกลางเป็นตัวกั้นถูกไหมเส้นเลือดนี้ไม่ต้องมองนะบนล่างบนล่างหัวใจแปลกหนึ่งคืออย่างนี้เข้าบน ลงล่าง ตอนขาออกไม่ได้ออกล่างออกย้อนขึ้น สังเกตไหมฮะห้องล่างทางออกมันจะหักย้อนขึ้น เข้าใจไหมคือคือขาเข้าก็มาจากด้านบน ลงมาถึงห้องล่างเสร็จปุ๊บเนี่ยลงมาถึงห้องล่างปุ๊บ ออกย้อนขึ้น ลงห้องล่างเสร็จออกย้อนขึ้น โอเคปะแล้วเราออกย้อนเนี่ยค่ะสังเกตนิดนึงทางออก pulmonary ที่มาจากฝั่งขวามันจะทับ aorta ที่ไปฝั่งซ้ายอยู่ มันก็เลยเหมือนเส้น aorta มุดข้างล่างคือตรงนี้มุดตรงนี้เข้ามาออกตรงนี้ pulmonary วางทับข้างบนอยู่เหมือนสี่แยกอย่างเงี้ย เข้าใจปะฝั่งขวาทับไปบนฝั่งซ้ายเข้าใจปะเพราะฉะนั้นเส้นเลือด pulmonary ค่ะถ้าตัดขวางจะอยู่หน้าต่อเส้นเลือด aorta แต่จริงๆมาจากฝั่งอะไร ฝั่งขวา aorta อยู่ข้างล่างจริงมาจากฝั่งฝั่งซ้ายแค่นี้เองมันมุดทับกัน เข้าใจปะจริงๆมันควรจะแบบซ้ายขวาอย่างนี้ใช่ไหมมันต้องควรจะอย่างนี้ถูกปะ ใช่คือเข้าลงลงลงมาแล้วปัดขึ้นอย่างนี้ถูกปะแต่จริงตอนมันลงลงเงี้ยมันส่วนนี้ส่วนนี้ฝั่งขวาทับซ้ายอยู่โอเคปะขวาทับซ้ายอยู่ โอเคปะก็เลยมันดูบังแค่นี้เองแต่จริงไม่เกี่ยว โอเคปะและที่เด็ดกว่านั้นคือตอนปลายค่ะพอ pulmonary artery ค่ะขึ้นทับไปแล้วนะฮะตอนหลังจะแตกเป็นรูปตัว T aorta ค่ะ ทับกลับ พาดทับบนตัว T ปัดลง เข้าใจความหมายไหมคืออย่างนี้ พัดทับ คือตอนแรกอ่ะโดนกด โดนกดใช่ป่ะ pulmonary ทับ aorta ตอนหลัง pulmonary แตกซ้ายขวาถูกไหม aorta ทับกลับ เป็น arch โค้งอย่างนี้ลงไป โอเคไหมแล้วปัดลงข้างล่าง โอเคไหมคะ โอเคไหมส่วน vena cava ไม่มีอะไรเลยก็คือเข้าบนเข้าล่างห้องขวาบนโอเคไหมส่วน pulmonary vein จะเป็นสี่เส้นค่ะเหมือนปีกวิ่งเข้าซ้ายบนเนี่ยสี่รู วิ่งเข้าซ้ายบน โอเคปะ นี่คือสิ่งที่น้องต้องจำได้ เรื่องรูปร่างของเส้นเลือดแล้วก็ห้อง ชื่อทั้งหมดที่น้องเรียนเมื่อกี้มันจะถูกยัดใส่ไปตรงนี้ ห้องกับเส้นเลือดแน่นอนปลายห้องก็จะมีลิ้นลิ้น ลิ้นลิ้นลิ้น โอเคปะ